มือ ที่มีพลัง เราก็ต้อง คอย นวดคอย บริหารมือ เพราะว่า มือ มันสร้างชีวิตเรา แล้วมันก็บ่งบอก ทั้งหมดเนี่ยร่างกายเราอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพ ความคิดจิตใจ มันส่อมาที่ มือได้ แม้กระทั่ง เอามาทำนายทายทักได้อีกด้วย อย่างเช่น บางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าโอ้มือเล็กเนี่ยนะ เป็นสบาย เกิดมาเป็นลูกผู้ดีไม่ต้องทำอะไร ที่จริงแล้วมือเล็กเนี่ยคนมือเล็กเนี่ยจะค่อนข้างอาภัพ ทำมาหากินไม่ขึ้น ลำบาก จะต่างกับคนมือใหญ่ มือใหญ่เขาทำอะไรถนัด สังเกตนะ ผู้หญิงมือใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่น กระเป๋ารถเมล์เนี่ยเห็นมือผู้หญิงอย่างกับผู้ชายเลย มือเขาใหญ่เขาก็ มีแรงที่จะ ทำอะไรแล้วเขาขยับมือเขาตลอดเวลาทำให้มือเขาใหญ่ก็ได้แต่ถ้าหากว่ามือเราเรารู้สึกว่ามือเราเล็กใช่ไหมเราก็ สามารถที่จะนวดหรือว่าขยับมือของเราเองเพื่อทำให้มือนั้นมีพลังได้ เรื่องอย่างนี้ มันก็ต้อง รู้เคล็ด ลับบางอย่าง หนุ่ม กับสาว สัมผัสแรกเขาค่อยๆสัมผัสที่มือก่อน จับมือกัน เชื่อมสัมพันธไมตรีแล้วก็ ใช้มือลูบไล้ ลำตัวแล้วก่อนที่จะลูบ ไป อื่นๆถ้าสนิทชิดเชื้อกันมากๆก็ใช้มือก่อนนะไม่มีใคร ใช้ อวัยวะอย่างเช่นใช้เท้าก่อนหรอกมันจะไม่สุภาพ แล้ว การจับมือก็เป็น มารยาทสากลเลย ผู้ชาย เรียกว่าได้ทั่วโลกอะ ทักทายกันก็จับมือเขาก็เรียกว่า shake hand shake hand บางทีเราจับมือใครเนี่ยเราจะ ทราบได้เลยว่า คนนั้นเป็นคนอย่างไรด้วยซ้ำไปเพราะว่า มัน แค่สัมผัสมือ มันก็สื่อถึงหัวใจได้ แต่ถ้าเราไม่มีมือใครจะสัมผัสเราก็สัมผัสมือของเราเองนวดมือเราเอง มือซ้ายช่วยมือขวามือขวาช่วยมือซ้ายต่างก็ สองมือนี่ช่วยกัน อันนี้ประสานมือ ถ้าหากว่าอันนี้เรียกว่าพนมมือ ถ้านางรำเขาก็ต้องดัดนิ้วมือให้อ่อน อ่อนมากๆเวลารำจะได้สวยๆ